Is just ahead.
เดี๋ยวก่อนเปิดเกมมาเลยเหรอ ยังไม่พร้อมเลย
Grab the objective.
เข้าไปหยิบของแล้วออกมานั่นเป็นภารกิจของเรา you know โอ้แต่บรรยากาศ cutscene แบบสุดยอดมากเลยฮะ
Engagement in the distance.
มีเสียงปืนดังมาจากไกลๆแน่
A bridge was bombed at the farm
เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลย
Now Ajax's
มันก็จริงแหละครับ แล้วเรามาในฐานะอะไรวะเนี่ย
Two.
ข้างหน้ามีสอง
Scout up ahead. Jack.
วูฟนายขึ้นไปสำรวจหน่อย
KIA.
แจ็คไปดูว่าพวกมันเป็นใคร ก็คือเรามาเป็นทหารเหรอที่มาสืบสวนที่นี่หรือว่าอะไรเหรอวิจะมีคนเจ็บครับ
Supplies. They must be
มีแค่ยุทธภัณฑ์พื้นฐานอะคงเป็นฐานของคนอื่นเฮ้ยมีฮอมีฮอเกมนี้มีฮอด้วยครับ แจ่มเลย ต้องไปแอบแอบแอบก่อนคุณผู้ชมเราต้องใช้เสียงให้น้อยที่สุดนะครับ
After the farm became a theater of operations,
ตั้งแต่ไร่ถูกปิดกั้นไปสถานการณ์แดนมืดก็เลวร้ายลง ยังไงอะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเหรอ
Break it open.
ก็ทุบไปดิเออเออสุดยอดไปเลยคีปแตกหมูแตกหมูแตกหมู
Patrol.
ตรวจสอบด้วย
Concentrate fire.
เลือกเป้าหมายที่จ่ายยาดมยิง ยิงดิยิงยิงยิงเออเออคือตายไปแล้วเกียบออกไปได้ออกไปได้
Spotter. Recon the motel.
วูฟนายสั่งการไปดูสถานการณ์ที
Mess.
รับทราบสีห้องไฮ
Up, rookie.
เป็นเศร้าอะไรอ่ะ เด็กใหม่ใช้อันนี้ดิเอ้ยอุ้ยกระสุนครับ ขอบคุณมากครับพี่โจยเดสบอกตรงๆเลยว่าบรรยากาศสุดยอดมาก นี่ขนาดปรับภาพแบบยังไม่สุดนะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพกลางนะ ที่มันมีกรุงเทพปะนั่นมันภาคกลางเมื่อกี้อ่านไม่ทันฉันเห็นยามที่หน้าประตู ซ่อนตัวไว้ เราจัดการทหารยามเอง ไปไปไปนำโดดนำโดด เดี๋ยวผมตามมา รอตู้โขงนะเนี่ย <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาสู่gameplay สักทีโอ้โหเกมได้นะประเด็นนะใช้กระสุนนะครับ เรียบร้อย ไปไป go ตอนนี้เราจะต้องมุ่งหน้าไปที่เป้าหมายครับ เราต้องตามเพื่อนทีมเราเพื่อนทีมเราจะเป็นหมู่นะครับ ถ้าเจอศัตรูเราก็จะแตกหมู่ออกมาครับเขาเรียกว่ากระจายทีมนะ <laughs> แต่อุ้ยมีศัตรูครับยิงไปเลยยิงหัว แม่นแม่นๆโป๊เฉียนป้าบสกอยเดสรายงานด้วย เมื่อพบความเคลื่อนไหวนะ
See if there's anything you can use.
เจ้าเด็กใหม่ไปคุยหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห เรียกซะแบบ <laughs> ไปคุยไปคุย ไปดูซิโอเคครับ พร้อมเข้าไปแต่ผมขอพร้อมพร้อมดูก่อน ในกระเป๋าตอนนี้เราต้องเช็ค ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ก็เช็คกระเป๋ายากมากเลยอ่ะได้อะไรบ้างอะเนี่ยโอ้กระสุนนะครับ ตรวจสอบก่อนเก็บมา เก็บมาเดี๋ยวค่อยตรวจสอบทีหลังนะครับ นี้มียานะครับ ยาดม เอ้ย ยาหม่อง เอ้ย ยาทาน เอ้ย ถูกแล้ว ยาแก้ปวดนะครับอะจื้อไปเดี๋ยวมาเก็บตรวจสอบตรวจสอบ เราต้องไปอย่างเงียบๆนะคุณผู้ชมครับข้างในนี้มีสนุกเกอร์อยู่นะครับ มันใช่เรื่องที่พูดไหมเนี่ย เว้ยเราต้องไปต่อแถวต่อแถวนะครับต่อแถวขึ้นไปข้างบน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยฉากคุ้นๆวะเนี่ย
Moving upstairs.
มัน Call of Duty นี่นะอยู่ข้างล่างฉันอยู่ข้างบน ผัดกันลงผัดกันขึ้น
Moving in.
โอเค โถงถางปลอดภัยไปไม่ได้เฮ้ยไปได้ครับ โอเคเราต้องไปตรวจสอบตรงประตูข้างหน้านี้แน่เลยครับคุณผู้ ชมครับ
Moving ahead. Rookie, it's your time.
มีความ เคลื่อนไหวเด็กใหม่เข้าไปตรวจสอบหน่อย
Breach and clear.
ตรวจสอบหน่อยสิมีอะไรบ้างอ่ะจุ๊บไม่มีนี่นะคุณผู้ชมครับ เออไม่มีเลยเฮ้ย <laughs> เสียงอะไรนะอ๋อพอดีหนูออกจากท่อนะครับ
Listen,
โอเค
someone's in that room.
ฟังสิในเสียงในห้องมันมีอะไรหรือเปล่า อ๋อก็ เสียงชักโครกก็ไม่กี่ใครคลี่ก็ไม่รู้แล้วแต่เช็คก่อน แล้วเป็นเสียงผมเช็คกระเป๋าหูลูกซอง สกุยอยู่ในบ้านขนาดนี้โป๊ะโป๊ะแน่ๆโป๊ะเชโป๊ะเชตัวแตกกระจายนะครับ มีกระสุนด้วยเหรอใส่ไปเลยเรียบร้อย วิธีการใส่ก็จะยากหน่อยนะครับคือเราต้องเอากระสุนกดที่ปืนนะครับ แล้วก็มานั่งใส่อีกทีนึงโอ้โห เป็นเกมที่เล่นยากมากเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอี้ยวตัวไปมาหน่อยนะคุณผู้ชมพอดีอยู่ในที่แคบ มันก็ต้อง ระวังหน่อย เพื่อนๆสวัสดีครับ ตรงนี้เหรอ โอ้ แง้ไปงี้ รับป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 รับ
Clear. Area secured.
เคลียร์แล้วพื้นที่ปลอดภัย ค้นได้เดวลาโด
Check the safe and see if our objective's inside.
เด็กใหม่จัดการ ไหนดูซิข้างในมีอะไรบ้างนะเนี่ย <laughs> มี หนังสือ
Intel secured.
เก็บมาแล้วกันนะ
It looks like a gold chain.
ว้าวนี่เป็นของล้ำค่าสินะเอาไปขายในตลาดได้เยอะ
Ugly, but valuable.
เลยงั้นเก็บมาเลยแล้ว
Sell this on the market and you'll be able to buy a lot of good gear.
กันนะ หวังว่ามันจะไม่หายนะถ้าผมเก็บมา <laughs> เราจะแบ่งเงินกันใช่ไหมอ่ะพวกพี่ๆแต่ตอนนี้ครับมีปืนเล็ก ซึ่งผมไม่ใช้นะ
Exited the garage according to plan.
ครับผมจะค้นดูนะว่าในนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีเลยอ่ะไอ้นี่ล่ะโอ้แมนหัดพกยากันมาบ้างนะ พกยาไม่ได้มาใช้นะให้ผมโด <laughs> โหแต่คนนี้ก็ไม่มีชุดเกราะอะไรเลยก็ไม่แปลกเลยที่ตายไวนะ โอเค ไอ้นี่ก็อีกคนเหมือนแบบมาพลีชีพยังไงก็ไม่รู้ว่าไม่มีของให้เลยอ่ะ แต่ตอนนี้เพื่อนเราโอเคไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมกำลังไปนะครับย่อย่อย่อโอเค สองไป พร้อม ไปละเก็บ เดี๋ยวดูสิไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้บรรยากาศแบบรายงานสถานการณ์ ปลอดภัยเด้อ โซ คือตอนนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วเฮ้ยเฮ้ย my goodness มีคนโดนโจมตีไม่แล้วหาที่กำบังก่อนเดี๋ยวเราสองยิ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 ง What is เดี๋ยวก่อน ระเบิดเถิดเทิง ไป เอ้ยตาย เอ้า what เดี๋ยวนี้มัน roleplay หรือว่ามันเป็นจริงเหรอถ้าเป็นจริงต้องเล่นเริ่มเล่นใหม่หรอ โอ้ยนอ จัดสรรผลงานโดยโมฟันสตูดิโอ
เอาละทีมของเราที่ถูกจัดการไปสองนายแล้ว แล้วพวกเราต้องทำยังไงต่อดีเนี่ย
เอานะสุดท้ายเราก็ต้องถอยทัพแหละ จุพวกเวรบ้านนั้นถูกจัดการ
Hey, boss.
หัวหน้า
Check this out.
ตรวจสอบที
Let me see that.
ตรงนั้นเป็นเขตปิดนะ
Nice optics.
งั้นฉันเริ่มเอง งั้นในเมื่อตรวจสอบแล้ว
Let's go,
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เวนเอ้ย sniper
Fuck is he?
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย มี snipe อยู่เต็มไปหมดเลย
Get that motherfucker.
งั้นก็หลบอยู่นั่นแหละ ทหารไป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  ปลัดบอกเลย ก็มาดิ อันตราย ลืมกินน้ำมาคุณผู้ชมครับ พอดีคอแห้งคอแห้ง ปลัด บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
ตกใจหมดนึกว่าผิดอะไร
อย่าอย่า ตรงนี้ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่เกม Area Blackout น่ากลัวจังเลยครับ
Ready.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทั้งหลายนะวันนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Area Blackout นะครับ
Sale.
Blackout ได้นะ
Can give you a good student.
ซึ่งคลิปนี้อาจจะมาแปลกหน่อยพอดีว่า <laughs> ในเรื่องเกมมันมาก่อนนี่ก็เลยไม่มีการกล่าวถึงกับคุณผู้ชมเลยเกมมันนำเสนอมาขนาดนี้แล้ว <laughs> ก็ไม่ได้พูดมากเลยนะไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมก็เริ่มกันเลยดีกว่านะไหนๆก็เป็นเกมแนว FPS เนี่ย FPS ไปหูไอ้มาสี่คนเลย เอาล่ะก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะว่าเป็นเกมที่มีการเอาตัวรอดนะแล้วก็มีการศึกยิงกันแล้วก็โดของเหมือน roguelite เลย ซึ่งระบบก็จะคล้ายกันมากไม่คล้ายอ่ะใช่เลยแหละแต่ว่ามันจะมีความต่างก็คือเกมนี้มันจะเน้นไปทาง FPS นะเพราะงั้นคุณผู้ชมก็จะได้เห็นแบบว่าเป็นมุมมองของผมไปเลยนะครับคือผ่านจาก มือเลยจากตาสู่มือของปืนเรา ก็จะแบบอาจจะเวียนหัวนะครับต้องขออภัยจริงๆเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเคียบ เดี๋ยวผมจะตัดฉากมาเฮ้ยไม่ต้องแล้ว <laughs> ลงละโอเค1 let's go อันนี้ก็เป็นสถานีที่เอาไว้ล่าถอยนะครับแล้วก็เพื่อนๆเอา <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวมาก็เปิดยิงเลยอ๋อพอดี test ปืนว่าปืนใช้งานได้หรือเปล่าพอดีว่าอาจจะมีฝุ่นเขลอะนะครับหรืออาจจะมีขี้โคลนติดปลายปืนก็ได้มันเลยยิงไม่ได้ก็เลย test ก่อนใช่ไหม ใช่แหละเดี๋ยวเราจะต้องตามเพื่อนไปนะครับในเมื่อเราเป็นเด็กใหม่คนหนึ่งนะฮะที่เพิ่งลงสนามสิ่งที่เราทำได้คือการเรียนรู้กับการใช้ชีวิตในเกมนี้นะเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนเราก็ไปไหนก็ไม่รู้แหละ ก็ตามเพื่อนไปแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยคนยิง มาไปนี่ไงสกอย โอ้เมื่อกี้เพื่อนบังนะครับก็เลยเฮ้ยมีคนอีกคนนึงอ่ะผมได้ยินเสียงอะ เดี๋ยว คุยกระเป๋าก่อนโอเค มาดูซิว่าในนี้มีอะไรบ้าง อ๋อเป็นเชือกไอ้สายไฟครับไม่ได้เชือก โอเค ไอ้ตรงนี้เพื่อนโดหมดแล้วอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนอยู่แถวนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบก่อน คือมันน่าจะหมอบอยู่สักที่หนึ่งนะเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเกมนี้นี่คนส่วนใหญ่เยอะมากแล้ว ก็มีบอทปะปนไปด้วยนะครับแต่บอทนี้มันจะเป็นบอทอันธพาลเหมือน roguelite เลยเอ้ยผมรู้แล้วนี่ไง ยิบมันเกี้ยวรู้จะแบบจากล่างสู่บนเอ้าเขาหัวแตกเลย เพื่อนทำอะไรหมอบทำไมอ่ะตายแล้วเช็คก่อนครับ เอ้ยแย่งดู <laughs> แย่งดูอย่างนี้ก็ไม่ดีนะตรวจสอบก่อนนะหยิบมาตรวจสอบนะว่ามันคือปืนอะไรแล้วผมคุยกระเป๋าก่อน ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเฮ้ยกระสุนครับดีมากหยิบมาเลยครับจะได้ตรวจสอบ อ๋อมันคือปืนกลมือนะครับแล้วก็กระสุนของปืนกลมือแน่นอนแมกกาซีน20นัด มันคือของดีเพราะงั้นเราเก็บไว้ก่อนนะครับมาพร้อมปืนพร้อมแม็กอย่างนี้ใครๆก็เก็บนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราต้องมุ่งหน้าต่อไปแล้ว คือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า map ของเกมนี้มันจะกว้างใหญ่หรือเปล่านะ แต่เหมือนรู้สึกว่ามันจะใหญ่มากแล้วก็ดู detail ตามทางที่แบบรายละเอียดนี่คือเยอะกว่า Roguelite อีกนะ เดี๋ยวคุยกันนะครับ แย่งโดแย่งโดเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนมีคนข้างหน้า เสียงยิงปืนเมื่อกี้มันยิงมาทางเราแน่เลย หรือมันยิงจากใครเหรอตรวจสอบก่อน เช็คก่อนนะครับ รายงานสถานการณ์ให้เพื่อนด้วย ว่ามีศัตรูหรือเปล่า โอ้โหเมื่อกี้มันได้ยินเสียงนะมันแถวนี้เลย มันอยู่แถวนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเจอไหมอ้าวเพื่อน น่าจะโดนเพื่อนขีดจัดการขีดไปแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรเราคุยของไปก่อนแล้วกันโอเค อย่างน้อยก็โดยาแล้วกันครับอันนี้เป็นชุดปฐมพยาบไม่มีอะไรเลย <laughs> What is this ทำมาเพื่ออะไรวะเนี่ย ช่างมันเถอะครับไหนๆก็โดนโดหมดละเดี๋ยวปรับขออนุญาตปรับของอะไรนิดนึงนะครับ คือเมื่อกี้ผมปรับในส่วนของ Field of View ครับ แต่เกมนี้ไม่มีเหมือน Roguelite เลยอะทำไมอะคือเกมแนวนี้มันจะไม่มี <laughs> เศร้าใจเลยนะน่าโอ้ยมันดูแคบไปหน่อยนะ มันน่าจะมีปรับได้สิ อัปเดตนั้นต้องทำด่วนนะครับ Area Blackout เพราะว่าผมชอบเกมนี้มาก เพราะว่ามันมาก่อน Roguelite นะ ผมว่า ไม่ได้ว่ามันมาก่อนแหละ ผมเคยเล่นก่อน Roguelite มาอีก <laughs> แต่ว่า Roguelite มันมาทีหลังไง แต่ว่าเออนั่น เกมนี้มันมาช้า แต่ว่าแบบคุณภาพมันก็อย่างที่เห็นเลยก็คือ detail สวยจัดนะครับ แล้วก็มีคนอยู่ ปั๊บ เอ้ย เพื่อนไม่เห็นหรอ มีศัตรูอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ ไอ้นอ ตรงนี้โอ้ยยังมีอีกยังมีอีกเดี๋ยวหมอบค่อยๆไปครับ คุณผู้ชม มันอยู่ด้านบนนี้แน่เลย หรือไม่ด้านหลังก็มันอยู่ด้านหลังนั้นอะด้านนี้กำลังหมอบอยู่ หมอบพร้อมท่าโดนเซ็ตหย่อเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาปืนอัดมันยิงหัวแตกจะโกย <laughs> มีคนอีกเหรอ เฮ้ยด้านล่าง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 ไปไหนเหรอเมื่อกี้เห็นหัวอยู่อ่ะ แบบมันมาแต่หัวไม่มีไหล่ตูดอะเดี๋ยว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 เฮ้ยนั่นนั่นโอ้โหมันมาอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เราจะแอบสอยตรงนี้ด้วยกันนะคุณผู้ชมตัดเรียบร้อย เสร็จไปแล้วครับ ตรงนี้สตูเกลี้ยง เพื่อนมาได้มาดูของเอ้ยเอ้ยโอ้โหสกอยตายไปแล้วครับ มีสตูขีดไปแล้ว ตอนนี้สตูขีดไปแล้วสีนาย เพื่อนๆมาดูกันได้นะ หรือไม่อุ้ยเฮ้ยอ๋อนั่นตุก <laughs> ตาเขเลยอ่ะแต่มีของโด แม่แม่แม่ มีแต่ magazine เฮ้ย no เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็เก็บ magazine ไว้แล้วกัน เดี๋ยวดูสิ ค้นครับ มีอะไรบ้าง โอ้ย มีปืน ตรงนี้มีของขอแบบของดีๆหน่อยครับ เหมือน roguelite อะได้ของแบบเพียบๆอะ มีแต่ magazine อีกแล้วครับ แต่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าในส่วนของ magazine กับกระสุนมันแยกจากกันอีกต่างหากนะเกมนี้นะคุณผู้ชมครับ คือในส่วนของ magazine เนี่ย มันจะเป็นพลวงมาให้เราเอากระสุนใส่อีกที แล้วก็เอาในส่วนของ magazine ที่ใส่กระสุนนะไปใส่กับปืนอีกทีเอ็มเป็นไง เขาเรียกว่า <laughs> มันดูวุ่นวายเนาะ แต่เออมันก็เฟี้ยวดีครับ สมจริงไง roleplay หน่อย เนี่ยขอคุณคนขนาดคนกระเป๋ายังต้องรอนะ นี่ไง magazine อีกแล้วครับ แล้วก็มียา bandage เก็บมาแล้วกันนะยาเนี่ย เผื่อว่าเราโดนโจมตีหนักๆในช่วงหลังนะ โอเค แล้วก็เทปนะครับ เอามาเลยด้วยกัน โอเค หวังว่าตรงนี้มันจะไม่มีใครนะ เพราะว่ามันโล่งแล้วครับ เฮ้ย ยาเหลือง มันคือยาเหลืองเหรอครับ ตรงนี้มีเสื้อด้วย ไปคุยเสื้อก่อนนะ มันคงไม่มีใครมาหลอยหลังผมแหละ ช่วงเด็กใหม่ด้วยครับ มีช่วงโปรโมชั่นนะครับ เราต้องรีบโด้ให้หมด เอ๊ะ หวีม้าโลหะ เอาไปขายเหรอ หรือไม่แยกส่วน เอาไปเลยแล้วกัน โอเค ยาสีฟันด้วย ยาสีฟันคอลเกต เอาอร่อยวิเศษวิเศษจริงๆ <laughs> เล่นมุกอะไรวะเนี่ย คอนเฟลกคอนเฟลกว้าว เรามีของขบเคี้ยวเลยกีบ เราได้เวลามาแง้มแง้มเดี๋ยวขอโดตรงนี้ก่อนนะครับ มีอะไรบ้างวะเนี่ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหกระสุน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  มันคือลูกปลายของลูกซองนะครับ แต่เก็บมาก่อนแล้วกัน เผื่อว่าผมมีลูกซองมา แล้วก็เก็บคอนเฟกมาเยอะๆนะครับ จะได้ไว้ขบเคี้ยวเล่นระหว่างทาง <laughs> อะไรของผมวะเนี่ยแต่ตอนนี้เราไปที่ไหนดี เฮ้ย มันต้องใช้กุญแจอ่ะ เหมือนรถไร้เลย แต่เราไม่มีครับกุญแจเนี่ย เราไปสำรวจก่อนนะ ส่วนใหญ่กุญแจมันน่าจะอยู่ตามเสื้ออะไรเงี้ย เออ แต่ไปทางนี้ก่อนละกัน คือเราพยายามอย่าหลงเพื่อนด้วยนะฮะ เราต้องตามเพื่อนไว้ จะได้ตายก็คือตายหมู่ไปเลย <laughs> ประสบการณ์แตกหมู่ <laughs> ไปเลยครับฮูฮีฮูฮีฮูฮี มีอะไรไหมครับฮูฮีฮูฮีฮูฮี โอเค กินคอนเฟลกแล้วกันครับ เงียบ โอ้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 อิชิเหือ อร่อยเหลือเกิน ร้อยหลายร้อยหลาย <laughs> ตอนนี้เราก็กินคอนเฟลกไปแล้ว1กล่องนะครับ แล้วก็เหลืออีก2กล่องไว้ในตัวนะเผื่อกลิ่นแบบเอ้ยกลิ่นเอ้ยกระดกลิ้นอีกอะเผื่อว่า กินแบบ ในระหว่างทางนะครับ แต่ตอนนี้ก็เห็นคนตายแบบปะปลายมากคือเต็มไปหมดเลย <laughs> ในระหว่างทางแถวนี้มันเถื่อนจิต แต่ตอนนี้ ตอนไหนอ่ะ ช่างมาเถอะ ในระหว่างทางเราก็จะทำการเดินสวนหญ้าตรงนี้ไปมันคงไม่มีใครเล่นสไนในช่วงแรกเกมนะ มันมีน่ากลัวมากเลยหรือว่ามันมีเหรอเพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นบอทล้วนหรือว่าคนจริงๆแต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีคนบ้างแหละ เห็นได้ข่าวมานะว่าเด็กใหม่โดนทารุณแบบเกมนี้ <laughs> ผมว่าก็คงจะเหมือนกันนะถ้าลงไปสภาพ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอ เจ็บขา ยาหยิก <laughs> ยาหยิก <laughs> มุกอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เรามาสู่บ้านนะครับเป็นคฤหาสน์ที่น่าจะโดน เก็บกวาดเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นเราจะไม่สำรวจที่นี่บ้างนะครับเราจะต้องไปที่อื่นกันที่ไม่ใช่ตรงนี้ เฮ้ยแต่ด้านล่างนี้เหมือนน่าจะมีคนยังไม่ไปนะเฮ้ยแต่ผมดูเช็คต้นบนก่อน ปั๊บ ขึ้นไม่ได้ ปั๊บปั๊บเฮ้ยจะเหนื่อยแล้วเนี่ย มันไม่มีใครเลยหรอ จำได้ว่าครั้งก่อนที่ผมเล่นครั้งแรกเดือดกว่านี้นะ <laughs> แต่ไอ้ครั้งนี้มันมีเพื่อนไงมันก็เลยไม่ค่อยเดือดมากครั้งแรกบอกเลยว่าลนมากเลยนะ ผมก็เลยมีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้นิดนึงนะ ไม่ค่อยมากแต่ก็พอรู้ได้ ไม่ได้แบบว่าเอากระสุนยัดมั่วนะอย่างน้อยก็ยัดถูกที่ถูกทางแล้วนะ ไหนดูสิว้าวยาสีฟันคลอเกตอร่อยวิเศษวิเศษจริงๆนะ เฮ้ย เพื่อนโอ้ยน่ากลัวอย่าทำงี้กันดิ ก็ตกใจนะว่าเจอจูออนหรือผีมีแต่ของเกมของเต็มนะครับได้เวลาเงียบๆยำคอนเฟลกมันดีจริงๆเลย งับ งับ มีสกอยเดเซิร์ฟ แล้วเราก็ดูมานะครับ <laughs> โอเค ผมไม่รู้นะถ้าผมไม่ได้กินเนี่ยมันจะเป็นไงอ๋อ แต่กินไว้ก่อนเนาะคุณผู้ชมครับเพราะว่า ไม่รู้อ่ะ <laughs> เผื่อหิว <laughs> คนจริงๆก็หิวนะนี่ที่ผมตายครั้งก่อนนะ ทำอะไรอ่ะ อะไรปลุกเสกเหรอ <laughs> เพื่อนปลุกเสกนี่ไงฟันทำอะไรอ่ะเก็บอะไรเพื่อนอ่ะเพื่อนเก็บอะไรเหรอ งง โดอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยแต่ ตรงนี้มีรังปืนนะครับกล่องปืนรังปืนว่าซ่านดูก่อนซิว่าข้างในมีอะไรครับ มี อะไรอ๋อค้นนานจังอ๋อมันคือปืนนะครับ ปืนกระสุนปืนอะไรอ๋อ ช่างมันเถอะครับแต่ที่รู้7 มมเอามาแล้วก่อนแล้วกันมาสลับกับปืนที่เรามีนะเผื่อคิดซะว่าเป็นปืนใหม่ vs ปืนเก่า เฮ้ยส่องอะไรอะ ส่องอะไรครับข้างล่างมีอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูซิเดี๋ยวผมลงไปดีกว่า ป๊บลงแบบเบาๆนะเดี๋ยวเจ็บขาอีก โอเค เค นี่มีอะไรใช่ไหมเพื่อน คือผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมเล่นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> แต่ดูก่อนซิเราก็อยู่ใกล้กับที่หลบภัยอยู่นะ ก็บ้าเลยโอ้ <laughs> นี่เราอยู่ในจุดอันตรายนะครับดูดิมันจะมีเขียนว่าอันตรายด้วยครับวงแดงผมอยู่ในวงแดงแล้วก็มีเพื่อนอีก2คนที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมเพราะงั้นเราออกจากที่นี่กันดีกว่าครับเพื่อเป็นการ save ตัวเองที่ดีที่สุด เราอย่าอยู่ที่นี่นานๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะเจอเจ้า NPC หรือว่าคนที่เฝ้าอยู่ในอาณาเขตจัดการเราได้ โอเค เราจะอ้อมพื้นที่กัน ใช่ไหมเพื่อน เราจะรอดป่ะนี้ ในเวลานี้ ส่องไปดูก่อนสิ แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเลยมันดูเหงาๆเนาะ แต่บรรยากาศนี้ก็คือกินใจไปเกินครึ่งแล้วนะแค่บรรยากาศอะจริง จริงไม่ต้องสู้กับใครเลยแค่เดินชมวิวก็สุดยอดแล้วเกมนี้ <laughs> มาข้างในบ้านนี้มาดูเช็คกันหน่อยครับ อุ้ยข้างหน้ามันต้องเดือดแน่เลย ได้เวลาเตรียมตัวแล้วกิฟ โดนแน่ๆจัดการ มันต้องมีศัตรู เชื่อผม อย่างแค่เช่น ตรงนี้ หยิบไปปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยไม่ตาย เออ อุ้ยยังอีกเหรอไม่ โอ้ยน้องถึกเกิน ถึกจัดจัด คนที่นี่มันถึกเกิน แต่ตอนนี้เราไปแล้วครับเฮ้ย ก็ข้างในไม่หมอบเหรอโอ้โหหมอบยิงครับมีคนหมอบยิงอยู่ เมื่อกี้ ผมยิงไปแล้วครับ อันตรายเนี่ย คือไม่รู้ว่าเป็นคนจริงหรือ NPC อ่ะแต่ที่รู้ๆคือ <laughs> เมื่อกี้แบบเกือบแล้ว ยี่ผมไม่ประมาทนะเราต้องค่อยๆเดินละในที่นี่ว่ามีศัตรูที่มันมากกว่านี้แน่ๆที่มันไม่ได้มีแค่นี้นะ แต่ได้ magazine เหรอ ช่างมันเถอะครับเรามีเยอะแล้ว เราเอากระสุนก่อนไหมอะตอนเนี้ย magazine มันไม่ต้องเอาหรอก <laughs> มันแยกกระสุนออกมาได้เนาะแต่ขึ้นยังไงนะตรงเนี้ย หาทางขึ้นดีๆก่อนเฮ้ย คน ข้างในนี้ครับ ส่องก่อนนี่ไงยิงไปป๊อป ตายครับครั้งเดียวหัวแตกครับ มีคนนึงนะผมรู้ว่ามันอยู่ข้างๆฮะเดี๋ยวทำก่อน แบบว่า <laughs> กดไลค์นะเย้ ปลิวให้ ปลิวไปเลย คุยเลย จังหวะนี้เราพลาดไม่ได้นะครับมาดูกันซิว่าข้างในกระเป๋ามีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ magazine อีกแล้ว <laughs> สงสัยต้องเคลียร์ให้เยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนะไปใส่ magazine ไงนะลืมละแต่ช่างมันเถอะครับคุณผู้ชม แต่เราต้องเคลียร์กระเป๋าก่อนที่เอา magazine เข้าไปได้เนี่ย มันก็เต็มหมดแล้วหรือว่าผมไม่เอาดีอ่ะ เอามาแล้วกันนะโอเค เป็น magazine ของปืนอะไรสักอย่างนะ แต่ มันน่าจะใส่กับปืนเราไม่ได้คุณผู้ชมครับ แต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะเออ ถ้าเจออะไรก็เอาไปทิ้งนะครับ อย่างเช่นใน magazine เล็กเนี่ย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวรอดูก่อน เผื่อว่าเราเจอปืนอื่นนะฮะ มาค้นของคนนี้ดูนะ มีอะไรบ้าง ไม่มีเลยเฮ้ย มีโอ้โหกระสุน แล้วก็ผ้าพันแผล ซึ่งตอนนี้เราก็มีเยอะแล้วนะครับ ไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชมไป ว่าต้องรีบกลับฐานแล้วหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ขนม โอแมน โอ้ไม่ต้องทิ้งแล้ว กินเลย กินในนี่เลยก่อนละกันนะครับ คอนเฟลกยำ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 แล้วก็เช็คของก่อนนะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ทิ้งไปแล้วกัน เป็นปลอกเก็บเสียง let's go แล้วก็เอาอะไรดี เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เก็บมาเก็บมา เผื่อใช้เผื่อใช้ครับ ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าปืนอะไร เฮ้ย ตรงนู้นก็มีขนมอ่ะ ยำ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  เฮ้ย เฮ้ยคนได้ครับปล้นเดี๋ยวรออะไรล่ะ มีเงินสดขนาดนี้ แหม รวย อร่อยแล้วก็รวยในเวลาเดียวกันนะครับสกอยหุ้ยขนมอ่ะ เก็บไม่ได้ด้วยครับทำไงดี ทำไงดี เอา ไอกระสุนไปทิ้งแล้วกันนะครับ เพราะว่า ค่อยเก็บมาทีหลังก็ได้ ขนมสำคัญกว่า มา จัดไปคีบ ยำ เอ้ยกินยำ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 มีศัตรูอยู่ข้างหน้าเลยยำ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 เดี๋ยวดูสิ ใครอะ เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล นี่ไง ทำอะไรคีบอย่ามาขัดขวางเวลาคนทำกำลังอร่อยนะ อย่างนี้ต้องเข้าไปทักทายหน่อยเลยคีบสวัสดีครับ มีอะไรคุยบ้าง โอเค มีอะไรไหม มีแหละ แล้วโอเค เดี๋ยว ไม่มีอะไรใช่ไหมคุยละ ดูเซมีอะไรบ้างเอ้ยมีกระหน้ากากด้วยใส่มาแล้วกัน คืออะไรหน้ากากกันแก๊สเนาะ ของแปลกๆนั่นนี่เอามาใส่ก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรใส่บนหน้าเราเลยนะคุณผู้ชม ก็เอามาใส่ไว้ก่อนนะเผื่อกระสุนเข้าหน้านะ <laughs> กระสุนเข้าเบ้าหน้าเนี่ย ข้างในนี้ก็มีไม่มีอะไรใส่แล้ว ผมว่าเอา magazine ออกดีไหม แบบมันเยอะ ของมันเยอะเอ้ยธูปเทียน มันคือเทียนว่าสั้นไม่เอาด้วยกัน เอาแค่นี้แหละ แต่แบบ จอมันก็จะ ดูอึดอัดหน่อยนะครับ เวลาใส่หน้ากาก มันจะดูแปลกๆเนาะคุณผู้ชมครับ ซึ่งแบบเดี๋ยวใส่แป๊บหนึ่งแล้วกัน เอาลองเล่นดู <laughs> ถ้ามันแบบไม่คุ้มค่าเราก็ค่อยถอดก็ได้นะ ตอนนี้เราต้องกลับบ้านละ คือเวลาไม่มากเลยนะครับ ใน 17 นาที เวลาไม่มากว่าสั้น แต่ก็ต้องกลับนะครับ เพื่อที่ว่าความยาวคลิปก็จะได้พอดีเหมาะสมด้วยนะคุณผู้ชม ไปดูซิ ข้างในนี้ไม่มีใครละ ว่ามันโล่งแล้วเพราะว่าทีมเราจัดการหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปแผนที่ที่แบบอยู่ใกล้เรานะ คือทางกลับบ้าน เดี๋ยวมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ไปกันไปกันหวังว่าจะรอดนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไม่มีแหละ คือระดับนี้เราจะมาพลาดอะไรไม่ได้แล้ว เราอุตส่าห์มาไกลมาก นี่ทางกลับบ้านอยู่ตรงนี้เองคุณผู้ชมครับ ไป let's go กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านเข้าไปเลยเก็บ จังหวะนี้ ต้องหมอบก่อนกันกระสุนเข้าหัว <laughs> ไปคุณผู้ชมกลับบ้าน yes 18 นาทีนะครับ เป็นจังหวะที่ดีมากในการเริ่มต้นของเรานะ เฮ้ยเนาะมาดูกันนะว่าผมฆ่าได้เท่าไหร่กัน โอ้โห อย่างสุดครับ คิวไปต้อง10 คนโอ้ยอ่ะ สุดยอดสกุยเก็บเงินมาเยอะด้วย อ๋อ มันบอกนี้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เกมมันมาสอนเรามาตรงหน้าอุปกรณ์นะ ก็เป็นการรวบของไม่ได้รวบ มัน <laughs> เป็นการแชร์ภาพ โอเค โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรละ แต่คิวได้เยอะอยู่ เยอะไม่เยอะก็ดูนี่ในคลิป โอ้ อันดับหนึ่งของทีมเราหุ้ยเดอะแบกนะเนี่ย <laughs> ซึ่งในตอนนี้ครับสำหรับ Open Beta คุณผู้ชมอย่าลืมครับมารีบเล่นกันก่อน เพราะว่า
You've had enough practice.
ไม่รู้ว่าตัวเกมจะปิดตอนไหน พอดีไม่ได้ไป
You are ready to run and
ติดตามข่าวสาร แต่ตอนนี้มันเปิดให้เล่นผมก็โหลดมาเลยแล้วกัน ก็นะ บ๊ายบายครับคุณผู้ชม ไว้วันหน้ามารอดูกันว่าผมจะเล่นเกมอะไร วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน
Can use a disguise to pretend to be another.
Area Blackout ในวันนี้ บาย